สีฟ้าสีฟ้าสีฟ้าเสียงอยู่ไหนเสียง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 
เขาเป็นสัตว์อะไรนะคะพี่พี่บอยจำได้ไหม
อะไรนะฮะ
นกอะไรนะคะ
และกัปตันทีมของเรานะครับเมื่อกี้นั่งอยู่ใหญ่นะครับน้องโมเน่ คณากรของเรานะครับเจนี่
คุณนิกคุณปุ๊กจะไม่พูดเลยสักคำเหรอคะ
คุณนิกคุณปุ๊กต้องบอกว่าแบบดูเพลินเลยทีเดียวนะครับต้องแต่ละคนแบบมาในทีมแบบสดใสมากๆเลยนะฮะทีมต่อไปนะครับต้อนรับทีมสีเขียว
นี่ฮะสีเขียวนะครับ leader ของทีมเป็นน้องมิวครับจากซี
น้อง
จี เอ็ม
จากดาวเบียร์โฟร์เอนะครับเธอบินไกลมาจากเชียงใหม่เลยทีเดียวนะฮะ สัตว์ประจำทีมก็คือเต่าครับผมนุ้ย
อันนั้นอันนั้นเป็นหมวกหมวกเต่าหรืออะไรครับทำไมมันดูคุ้นๆนะ
ดูคล้ายๆเก้าอี้นั่งซักผ้านะฮะ
หรอพี่ดูแปลกกว่านั้นนะคะดูยังไงไม่รู้
โอ้แล้วท้ายขบวนมีซุปเปอร์คาร์มาด้วยคันนึงนะฮะ
เจ๋งมากเลยอ่ะ
สีเขียวในเสียงสีเขียวอยู่ทางด้านซ้ายเสียงดังๆอย่าเงียบอย่าเงียบ ขอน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 
ให้มันแข่งกีฬาแล้วก็อี้มาด้วยนะ สีส้มครับมาแล้วครับกัปตันทีมทีมนี้ครับคุณแก้วครับพี่
แก้วไหน
หมวกคุ้นๆอีกแล้วสีนี้ครับ
ทำไมมีสองสีหมวกอันเนี้ยทำไมสีฟ้าไม่มีอะฮะ
สีก็ประกอบไปด้วยหลาย member เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องมิวสิกนะฮะ น้องนายนะครับน้องเนยนะฮะน้องปังส์นะครับน้องตะหวานนะครับและนำทีมโดยคุณแก้ว
เนี่ยกัปตันทีมหนูแฮมสเตอร์
เป็นแฮม เขาบอกว่ายังไงบ้างครับผมนุ้ย
รวดเร็วปราดเปรียวว่องไวครับ
ใช่
นี่ฮะเราดูจากความเร็วในการเดินขบวนก็รู้นะครับว่ารวดเร็วกันซะยังไง ดูข้างหลังสิครับ
ผมเห็นแล้ว music อยู่ไหนอะ music อะ music หาไม่เจอเลย
สีแดงมาแล้วสีแดงมาแล้ว
เสียงสีแดงหน่อยจ้า
กัปตันทีมทีมนี้ครับน้องซัดจันนะครับ เมื่อกี้ได้เจอกันไปแล้วสีแดงนี่เขาบอกเป็นมด เล็กๆแต่มีพลังครับ
ใช่ถูกต้องนะฮะ
แล้วก็สีแดงนี่มีน้องเชอปรางน้องเฟรมน้องฟอร์จูนน้องไข่มุกน้องข้าวฟ่างนะครับน้องมีนน้องมินมินน้องน้ำใสน้องนิกกี้น้องแพมแพมน้องแพนเค้กน้องอารุมะนะครับน้องพีคน้องฝนน้องปิ๊ง น้องสิตานะครับน้องซันแล้วก็น้องยาหยีนะครับ เอาแล้วตอนนี้สีแดงเดินผ่านกองเชียร์ครับส่งเสียงให้สักหน่อยนะครับ โอ้โห
กำลังใจล้นหลามมากเลยนะคะ
เรียกได้ว่าวันนี้คึกคักนะครับตั้งแต่เริ่มต้นกันเลยทีเดียวนะครับวายมาผมสั้นแต่ตอนนี้ผมสั้นแต่เธออะ สวัสดีค่ะ อาเชิญมา
เอามีชนแก้วกันด้วยครับผม
เอาไปชนแก้วนะ สัตว์ประจำทีมของเขาก็คือมดใช่ไหมครับเลย
ใช่ครับและแน่นอนนะครับอีกหนึ่งทีมที่กำลังตามมาก็คือทีมของผู้บริหารของเรานั่นเอง
อาทุกสีขอเสียงให้กับทีมผู้บริหารของเราไปเร็ว
อันนี้นี่ก็ไม่กล้าแซวเลยทีเดียว
ลองดูสิครับลองดูหน่อย นิดนึงนะเดี๋ยวเขาเป็นทีมรักชาตินะ
กลัวจะเป็นงานสุดท้ายครับพี่
ทำไมนี่คุณซ้อมไปเลยอ่ะ ทีมผู้บริหารต้องแซวเยอะๆนะ
เราเป็นเหยื่อแล้วน้องเปียกครับจะช่วยได้หรือเปล่า แล้วน้องฟอร์จูนวิ่งไปยิงครับ
อ้าวเหมือนเสียหลัก
นี่โอ้โหกองเชียร์
แล้วก็ยิงลูกโอ้
โอ้ยข้ามคานออกไปฮะ
ใช้ลูกโด่งเข้าไปตอน น้องเชือกผางเหมือนตกใจครับโอ้
เชียร์
โหอะไรวะเนี่ย
น้องเชียร์ปางใจแป้วเลยลูกนี้
กลิ้งไปกลิ้งมา
เอาครับและน้องเฟรมชูนโอ้โห
โอ้ย ยิงแล้วแต่ยิงดีมากนะแต่บอลมันหลุดเสาออกไปครับ
คือตรง
มาแล้วสีเขียว
และ น้องภูวิ่งมายิงลูกนี้
โอ้ ย super save ของน้องเชียวปราง
สุดจริงๆ
สุดยอดครับปลายมือนะเมื่อกี้นี้ เฮ้ยเหมือนน้องเชอปางจะยิงเองหรือเปล่า
เอาแล้ว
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 เชอปางอยู่ที่บอลนะฮะ
และชาปรางวิ่งไปยิงลูกนี้
โอ้ย บอลมันติดไซด์ออกไปฮะลูกนี้
ผมมาบอกว่าลูกนี้สำคัญครับ
ยิงเองเลยนี่ไง
เอาแล้วมาไม่หลอกแล้ว
ดวลกันไปเลย
น้องเปี่ยมครับ น้องเปี่ยมยิง
โอ้โห หลุดเสาไปฮะลูกนี้ครับเสาประตูไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อันนี้น่าจะ คนที่ห้าแล้วหรือเปล่าครับ ยื้อให้ทีมได้หรือเปล่าครับ และน้องผักโขมยิงมาลูกนี้
โอ้โห ชนเสา
แล้วก็เรียบร้อย
จบเกม
อันดับที่สามครับสีเขียว
เย้
อ่าแล้วก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับสีแดงด้วยนะครับผมอันดับที่สี่นะครับยอดเยี่ยมมากๆอย่างที่บอกการยิงจุดโทษนี่ก็หมายถึงว่าทั้งสองฝั่งนี่ค่อนข้างสูสีกันมากนะครับ
ใช่ฮะ ครับ ใช่ใช่ใช่ฮะ
แล้วก็ยังไม่จบนะการแข่งขันเดี๋ยวยังมีต่อนะครับครับผม
สิบสองตัวหรือเปล่า
อ่าตอนนี้ผู้ตัดสินบอกว่าความพร้อมอ่ะ
พร้อมแล้วเออ
พร้อมแล้วรอแค่สัญญาณนะครับเดี๋ยวถ้าผู้ตัดสินส่งสัญญาณก็คือวิ่งไปฝั่งตรงข้ามให้เร็วที่สุด
ครับ
ครับ
นี่สีฟ้าเชียร์แล้ว
เอาครับเชียร์ใครที่ส่งเสียงไม่ได้เลยนะครับแต่ละลูกนะครับ
ต้องค่อนข้างจัดระเบียบกันนิดนึงต้องค่อนข้างจัดระเบียบกันนิดนึง
เอาครับ เริ่มไป
เริ่มแล้วไปแล้ว
ไป ลงมาของลงมาลงลงมา
สี โอ้ยเดี๋ยว
สีเขียวสีเขียวสีเขียว
สีเขียวมาแล้วเขียวแล้ว
สีเขียว
เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว โอ้โหกรรมการจะนับยังไงครับเนี่ยทีเนี้ย
ผมไม่รู้แล้วใครเข้าก่อน
แต่พูดตรงๆว่าเป็นภาพที่สยดสยองมากเลย
เริ่มครับนัดชิง
ไป สีเขียวยังไง
สีเขียวนำอีกแล้วสีเขียวนำแล้วสีฟ้าสู้ครับยื้อไว้สีฟ้ายื้อไว้
สีฟ้าก็ไม่ยอม ฟ้าไม่ยอม ฟ้าไม่ยอมเขียวไป
ยื้อไว้ฟ้ายื้อไว้เขียวยังนำอยู่
โอ้โห เขียวมาเขียวมา
ฟ้ามาแล้วเขีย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 ว
เขียวมาแล้วเขียวมาเรียบร้อย
โอ้ยเทพชักเกยอร์ครับตกเป็นของเต่า
เต่า
สีเขียว โอ้โหเอาครับก็คว้าอันดับที่หนึ่งของชักเกยอร์ไปครับส่วนอันดับที่สองนะครับของการแข่งขันชักเกยอร์ครับเป็นสีฟ้า โอ้โหกลายเป็นจบเร็วแบบไม่น่าเชื่อ
ใช่ฮะ
และที่เร็วกว่านั้นครับคือชายตาเข้าไปในสนามครับตะกร้าตั้งรอแล้ว
รอแล้วฮะ
อ้าว
อ้า
ได้มาโอ้โหตีนิดนึงแล้วขวาตามไปเก็บได้ครับน้องประขมโยนมาเข้าทางสีเขียวพลิกตัวชู
ชู ด นิ่มๆไปเลยฮะลูกนี้ใส่สกอร์
โอ้โหเนี่ยน้องคันนี้
อะไร อะไร ใส่สกอร์สีเขียว
เบิ้ลเฉยเลยครับ
ไวมากโอ้โหเป็นจังหวะต่อเนื่องฮะ
แล้วสีแดงชุดไปต้องเปลี่ยนปากไม่ได้ เนี่ยเอิร์ธคือ
เริ่มเกมกันใหม่ฮะ
แล้วปัดมาถึงครับพลิกแล้วลูกนี้ฝากมา
ชูเลยไหม
ยิงครับยิงแล้วโอ้โห
เอาแล้วโอ้ย แรงนิดนึงนะ โอ้แต่สีเขียวที่เปิดมานี่ร้อนแรงเลยนะ
สี่ต่อศูนย์แล้ว
ใช่ครับ
สี่ต่อศูนย์แต้มเนี่ยโอ้ยแล้วดักบอลได้แล้วครับน้องออนซ้ายชูดลูกได้แล้ว
สามลูกติดเลยฮะหกต่อศูนย์ครับผมตอนนี้สีเขียวนำ
หม่งเข้าไปแล้วนะครับ
ใช่ฮะ
แต่ว่าสีแดงยังไม่ยอมชูดมา
มาแล้วสีเขียว เชือกปลางตัดบอลไว้ได้ตรงกลางฮะ
อึ๊บอึ๊บ
สีตัดอีกทีไหมอ้าวเป็นน้องเปรียมฮะ
เอาแล้วเข้าทางน้องเปี่ยม เอาบอลเร็วโอ้โหแต่ช่วงนี้ครับเป็นช่วงของสีแดงครับทับสนามบุกแล้วข้างหน้าโอ้โหหลุดมือไปนิดนึงครับ
อ้าวออกไปฮะ เป็นสีเขียวน่าน่าจะได้เล่นนะครับเป็นสีเขียวได้เล่นครับ
แล้วอุ้ยว่างตรงนั้น
เล่นเร็วเลย
ไม่ต้องหลุดไม่ต้องหลุดกลับมาก่อน
ไม่ต้องโดน เกือบแล้ว
เนี่ยอาจารย์บอกกลับมาก่อน อ่ะ ฝากมาซ้ายซ้ายมีพื้นที่แล้วชู
ชู ดโอ้โห นิดเดียว สุดปลายมือลูกนี้
โอ้น้องคณิงครับถือว่าเป็นมือตะกร้าที่ยอดเยี่ยมเลย
ใช่ฮะใช่ฮะ
ตอนนี้
ก็เป็นสีเขียวได้เล่นนะเอาเป็นสีแดงนะขอแปลครับเป็นสีแดงนะ
น้องเขาฟังอุ้ยอุ้ยสวยน้องฟัง
อ้าวหลุดเลย หลุดเลย แล้วชูด
แล้วบอลตกมาตรงนี้ได้ด้วยได้ด้วยข้างหน้าว่างข้างหน้าว่าง
คนเดียวแล้ว
เอากลับมาชู
โอ้โห ถ้าเป็นบาสนี่บอกเลยว่า rebound ลูกนี้
ถูกต้องครับ โอ้ last man tackle มาคนสุดท้ายเลย
จุดโทษเป็นจุดโทษ
อ้าวฟาว
เป็นจุดโทษ
ฟาว ชูจุดโทษนะฮะ จุดโทษของทีมสีแดงครับจากใครครับน้องเฟรมหรือเปล่า
แหวนชูเองเลยฮะลูกนี้
ชูสวยด้วยนะครับ ย้อยๆ
เรียบร้อยไปครั
หนึ่งแต้มหนึ่ง
บมาหนึ่งลูก
คิดเป็นหนึ่งคะแนน
ครับผม
อ่า ลูกหนึ่งครับ ชู
เรียบร้อย
สองคะแนนไป
สองคะแนนจากจุ ของน้องเฟรม
เดือดว่ะนัดชิง
อ่าเดือดนิดนึงนะฮะ
แต่ว่ามาดีมากครับเพราะตอนนี้เสมออยู่นะ
ครับผม
โอ้บีบหัวใจเหลือเกิน สีเขียวครับน้องเปี่ยมเคลี้ยงมาโอ้โหกดดันสูงเลยแยกมาได้อีกแล้วพลิกมา
โอ้
น้องฟอร์จูน
ดับไปเลยครับตรงนี้โอ้โห สุดยอดนะ
โอ้แล้วก็เมื่อกี้มีเบียดกันล้มลงไปนิดนึงเดี๋ยวต้องดู
เป็นไรไหมเป็นไรไหมฮะ
เป็นไรนะครับ
อ๋อไม่เป็นไรฮะแข่งต่อได้ครับแข่งต่อได้
โอเค
อ่า น้องเชอปรางอยู่ที่บอลนะ
น้องเชอปรางนี่เร็วครับฝากมาพลิกอีกแล้วชูด
ชูเลยไหม สุดยอดนะสำหรับทีมสีแดง
หลุด หลุดเข้าร่องมือไปเลยฮะ
น้องฟอร์จูนนี่หกแต้มแล้วนะว้าวว้าวว้าว
ใช่ฮะต้องบอกว่า สีแดงเขากลับมาแล้วฮะ
เอ็ม วี พี เลยครับตอนนี้เนี่ยแต่ว่ายังไม่จบนะครับสีเขียวต้องลุยต่อครับต้องลุย
เขียวก็ไม่ยอม
แล้ว ให้มาปั๊มกันอยู่ปั๊มกันอยู่ตรงนั้นลงมาอ้าวฟอร์จูนชูน
โอ้ ย
แล้วเอา
โอ้
ได้แล้ว
โอ้ ไปไปแล้วตอนนี้
โอ้
เอาแล้วฮะ เสือปรางได้บอลเสือปรางเล่นเองไหมเล่นเองเลยเรียบร้อย
สีแดง ชู ชู
ไปกับกอ
ยังห้อยหน้าอยู่เลยแล้วโดนแย่งสิครับแบบนี้ชูดไกล
โอ้
แล้วได้ซ้ำจอจอเอาซะหน่อย
ย
ไม่ได้จริงไม่ได้จริงอ้าว
ฟาว จุดโทษหรือเปล่าฮะ
ชิดเข้าไปอย่างนั้นครับอธิบายก่อน
เหมือนไปเหมือนจังหวะเป็นชนตะกร้านะผมว่านะ
เอาจุดโทษ
จุดโทษนะจุดโทษนะ
อ้าว
ขอเสียงปรบมือหน่อ
ลูกละแต้ม
ย
ไกลไปหรือเปล่าน้องออนเข้าไปอีกนิดนึงฮะอ่า
อ่าน้องออนจะเป็นคนสังหารจุดโทษฮะ
ชูด
โอ้โห ลูกแรกพลาดไปฮะ
ไม่เป็นไรครับมีอีกครั้งหนึ่งมีอีกครั้งหนึ่ง
มีลูกครับ
ชูดโอ้โห
เรียบร้อ
มาแล้วเอาหลุดมือ
ย
จบเกม
เรียบร้อยโอ้โห สีแดง
และแชมป์แชร์บอลครับสีแดง
เย้ ปรบมือผู้ชนะหน่อยครับโอ้โหดูแล้ว
โอ้โห เอ็ม วีพี น้องฟอร์จูนสุดยอด
สุดยอดฮะน้องฟอร์จูน
น้องฟอร์จูนสุดยอดมากและอันดับสองครับสีเขียว
ปรบมือ
อันดับสองสีเขียวครับสุดยอดมากๆยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยนะครับก็ต้องขอเสียงปรบมือให้กับคู่ชิงชนะเลิศแชร์บอลอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ปรบมือสีเขียวฮะใช่ครับผม ครับ
ยอดเยี่ยมทั้งคู่เลยครับ
ยังไม่ทันรับลากรรมการ
เตรียม
ผมกับรีบฮะรีบฮะ
ยกโกไปแล้ว ยังไม่ทันรับลาประตูมาแล้วฮะตอนนี้
โอเคนะครับ
อ่ะ
ถ่ายรูปร่วมกันนะครับปรบมือ
โอ้นะ
สุดยอดนะปรบมือนักกีฬาด้วยคร
เก่งมากทั้งสีเขียัวแล้วก็สีแดงนะครับ
บ
มือกับคู่ชิงชนะเลิศฟุตซอลหน่อยครับ
ครับ ส่วนสีส้มมายูจีจี้นี่ก็แบบ
ก็เหมือนเป็นตัวทีเด็ดนะครับผมเป็นแบบว่า จุดตัวสังหาร กองหน้าเขานะตัวทำสกอร์นะครับ
อ่า จับมือทักทายนะสำหรับนักกีฬาทั้งสองทีมครับ
เหมือนเดิมนะครับผมห้านาที
นะ
จบเสมอจุดโทษทันที
ถูกต้องนะอ่า
ไปไหนเราไปไหน
เตะมุมมาเตะมุมเตะมุมบอลมันหนีครับเมื่อกี้
บอลมันหนีบอลมันหนี
ไอ้มุมของสีฟ้าครับแล้วก็
ครับผม
ตัวเล่นลูกนิ่งของฝั่งสีฟ้าเนี่ยก็ประจำเลยครับคือน้องปั่นนะครับ
ใช่
จูนินโญ่ปั่นนำบุกันโอ้ยสวยสวยยิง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 
เอาคนเดียว
ไม่ได้ไม่ได้เยอะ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 
โอ้โห
ไม่ทำ
โอ้โหตัวเองโอ้โหตัวเองโอ้โหตัวเอง
ครับน้องเจเจครับผู้รักษาประตูของสีส้มครับ
ครับ
โอ้โหแล้วเพื่อนโดนปิดไว้หมดจะเคลี้ยงให้ใครดี เอาตัวไกลไว้ก่อนครับโอ้โหจะบุกด้วยเมื่อกี้แล้วเอ้าพลิกมาได้สีฟ้าตามมาเกมลุกด้านขวาบอลออกข้างครับ
ออกข้างฮะเป็น สีฟ้าได้เล่นครับ
คนเดิมครับ
ครับผม
จูนินโญ่ปันนัมบูกันโน
แกเหมาเลยน้องปันเนี่ย
เจ้าแม่ลูกนี้ก็ดูดิแม่นด้วยแม่นด้วยเฮ้ยหยุดบอลสวยแม่ แต่ว่าเล่นต่อไม่ได้ครับ
บอลมันเลยฮะ
สีส้มพยายามที่จะควักออกมาแต่โดนกดดันครับทุบต่อเนื่อง เป็นเตะจากด้านข้างนะครับ
ใช่ฮะน้องปันจากฝั่งนู้นมาฝั่งนี้แล้วฮะตอนนี้
เหมาหมดเลย
เหมาหมดฮะ
ได้ฝั่งนี้ก็ต้องเดินมาเตะนะฮะ อ่าต้องตรงจุดสักนิดหนึ่ง
อ่า
อ่า เนี่ยน้องปันครับ
ปันบอกผมเล็งไว้แล้วตรงนี้นี่
ฟุตบอลชายเนี่ยเจ้าพ่อลูกนิ่งนี้เจ้าแม่ลูกนิ่ง
เจ้าแม่ลูกนิ่งฮะใช่ครับ
น้องปันจ่ายยันมาติดจังหวะสองโยกเฮ้ยเอาการเกิดอะไรขึ้นครับเกิดอะไรขึ้นนะฟาวครับ
เอาหลอกไปดิเอาเอา ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ่า
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
นิดเดียวสะกิดกันนิดเดียวนะครับแต่จังหวะน้องปันเลยจะไปด้วยความเร็วก็เลยอาจจะล้มนิดนึง
ใช่ครับใช่ครับ ถูกต้องถูกต้องครับ
แต่ว่า
ดีหลัก
มันจะเป็นฟรีคิกเอาสิช็อตนี้
ใช่ไหมใช่สินี่ไง
เอาครับ
และน้องปันก็ลุกขึ้นมายิงเองอีกแล้ว
โอ้โห เอา
เราลุ้นไม่เข้าเลยนะ
เฮ้ยจ่ายจ่ายสวยสวยมากมา
เฮ้ยได้เร็วฮะ
อ่ารอนกหวีดก่อน
อ๋อรอเสียงนกหวีดรอเสียงนกหวีด
เล่นเร็วเกินไป
แต่แต่ดีนะจังหวะพี่ถือว่าดีนะ
vision ในการจ่ายบอล
ดีดีดีฮะ
ไม่ธรรมดานะครับคุณผู้ชมแต่ว่าตราบใดที่ยังไม่ได้เนี่ยก็ยังยังไม่มีอะไรที่ได้เปรียบนะสีส้มยังมีโอกาสอยู่
ใช่
ต้องทำให้ได้ด้วยครับตอนนี้ลุงสีบอกต้องตีวงหนีซะหน่อยนะอย่าอยู่ใกล้ลูกบอลจนเกินไปครับ
ดูดูเขาเล่นอะไรกันอยู่ตรงกลางสนาม
โยกหนีโยกหนี รอเสียงนกหวีดครับ แล้วน้องปันได้ยิง
ยิงโอ้
นี่หนึ่งยิงยิงหนึ่งผ่าน
ย ถูกต้องฮะ
นี่ครับมา
มันเป็นหนึ่งยิงหนึ่งออกครับผม
สีน้ำเงินส่งรีนามา และรีนายิ
สีฟ้านำไปแล้ว
โอ้โหนี่ฮะฉลองเลยยิงดีมากด้วย
ใช่ฮะ
เอาจริงเอาชนะน้องเจเจนี่ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ
ถูกต้องเพราะเราเห็นหลายเซฟของน้องเจเจไปแล้วด้วย
ใช่ ใช่ฮะถ้ายังไม่จบครับอย่างยิ่งเลย
ครับผมจะนำห่างเป็นสองลูก และเป็นน้องปันนะที่ลงไปยิงนะลูกนี้
จูนิโดปันนับดูกาโนเจ้าแม่ลูกนิ่งแห่ง บี เอ็น เค สี่สิบแปด นะฮะ
เป็นฉายาใหม่ไป
ไปกดดันเขาเกินไป แล้วน้องปันครับดวลกับน้องเจเจ น้องปันวิ่งไปยิง
สุดๆเลยน้องปันครับลูกนี้
เอาแล้วขึ้นแท่นเลยนะ
ขึ้นแท่นแล้วครับ
ตอนนี้ สองต่อศูนย์แล้วครับ
นำสองลูกไปแล้วสำหรับทีมสีฟ้าครับ
ใช่